เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ก็คือการเอาเงินสมทบนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มารวมกันแล้วหารเฉลี่ยก็คือหาร หกสิบ นั่นเองนะครับ เอา เอาช่วง หกสิบ งวดนะ เอาเฉพาะงวดที่มีการส่งประกันสังคมเท่านั้นนะ งวดไหนที่มีการกระโดดข้ามนะครับ เราไม่นับนั่นเองนะครับ ก็จะได้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เพราะนั้นไม่ใช่ใช้ฐานจากเงินสมทบเดือนสุดท้ายนะ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไปคำนวณกันดีกว่า เงินชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมนะครับ มีการเก็บประกันสังคมก็จริง แต่ไม่ได้มีการนำเงินนะครับไปเก็บสะสมในส่วนของกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพนะครับ หรือการนับนะครับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบ ก็ต้องเริ่มจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ หรือต้นปี สี่สอง ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนะปัจจุบันนะครับ ยึดจาก หกหก นะครับ เป็นต้นไป เงินบำนาญชราภาพจะได้รับเงินบำนาญชราภาพก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละ ยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนะครับ ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า เสียบ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปี ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกินนะครับสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า ปีส่วนเกินนะ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ สี่พั พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท จะเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอด ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม นะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอด ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกินนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง อ่า ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สิบห้า ปีเป๊ะเลยก็คูณได้เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะนั่นเองนะครับ นะเพราะ สิบห้า ปีเนี่ยมันไม่ต้องไป มันไม่มีส่วนเกินนะ ไม่มีส่วนต่างนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเลขนี้ได้เลย อ่า อันนี้คือตารางนะครับ ตารางในกรณีที่ส่งจำนวนปี ส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆ ที่นอกเหนือจากที่ผมยกตัวอย่างในการคำนวณไปนะครับ ก็จะได้บำนาญประมาณนี้ เพราะนั้นทุกท่านสามารถที่จะ ไปย้อนนะครับ ไปย้อนชม ไปย้อนวิธีการคำนวณได้นะ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับฐานเงินสมทบของทุกท่านได้เลยนะครับ เอาไปใส่สูตรใส่คำนวณ ก็จะได้นะครับ บำนาญที่ต้องการนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม